แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดโควิดวันนี้ยังคงวิกฤตหนักนะคะ เสียชีวิตสูง สี่สิบเจ็ด ราย ติดเชื้อเพิ่ม สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย ขอบคุณข้อมูลค่ะจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยอดโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะยังคงต้องติดตามหลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า ราย ขณะยอดเสียชีวิตสูงถึง สี่สิบเจ็ด ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องและต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค รายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมของการระบาดยังคงคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่อีก สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันหนึ่งร้อยสี่ รายและผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ราย อีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงถึง แปดร้อยยี่สิบหก รายขณะที่ภาพรวมของการเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตรวม เก้าร้อยยี่สิบ ราย นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงกลุ่มคนไข้อาการหนักที่มีอาการปอดอักเสบที่น่าวิตกอีกนับพันรายจากทั่วประเทศ ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ พบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย มาดูสถานการณ์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สามารถสรุปจำนวนการได้รับวัคซีนสะสม ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ รวม สามล้านสองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม โดส ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยแบ่งเป็นจำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง สองล้านสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย จำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ รายนะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่